สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มดอลิสาปิ่นทองนะคะ มดทำธุรกิจอินดีมค่ะ มดทำธุรกิจอินดีมกับคุณก้องนะคะ เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของช่องทีวีมาสรูมด้วยนะคะ มดทำธุรกิจอินดีมตอนนี้ก็ทำได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ถามว่ารายได้ที่ได้รับจากธุรกิจอินดีมเป็นยังไงบ้าง บอกเลยค่ะว่าสุดยอดมากนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเรานะคะ สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทต่อวันค่ะ และตอนนี้นะคะคุณก้องนะคะก็ได้ทำเหมืองขุดบิตคอยน์นะคะ ทำเหมืองขุดบิตคอยน์ค่ะพี่ๆ บิตคอยน์เหรียญดิจิตอลค่ะ ที่ทุกคนนะคะ เป็นที่สนใจมากเลยในในโลกออนไลน์ตอนนี้ใช่ไหมคะ หลายๆคนที่รู้จักเหรียญดิจิตอล เหรียญคริปโต เหรียญบิตคอยน์นะคะ เนี่ยค่ะ คุณก้องได้ทำเหมืองขุดบิตคอยน์นะคะ ถ้าเราจะเป็นเจ้าของเหรียญนะคะ เราต้องทำยังไงคะ เราต้องซื้อใช่ไหมคะ ไปซื้อในที่ที่เขาปล่อยให้ซื้อใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้เหรียญเราก็ต้องลงทุนหลักล้านใช่ไหมคะ แต่ที่อินดีมค่ะ แค่เราเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีมนะคะ มาเปิดไซต์ธุรกิจไซต์ แอล พี เอฟ ค่ะ เราก็จะได้เหรียญนะคะ จากบริษัทอินดีมค่ะ ฟรีๆเลยค่ะ เหรียญ แอนโทเค็น นะคะ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ สุดยอดไหมคะ เหรียญนี้นะคะ เราถือครองไว้ เราเปรียบเสมือนถือหุ้นร่วมกับบริษัทอินดีมนะคะ เวลาบริษัทอินดีมนะคะ ขุดเหรียญบิตคอยน์ได้ เขาก็จะเอามาปันผลให้เราค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งดูเทรดดูอะไรเลยนะคะ เราเรามาเป็นเจ้าของเหรียญต้นน้ำกันค่ะ เหรียญแอนโคเทน สุดยอดไหมล่ะคะ อินดีมไม่ใช่งานเครือข่ายที่เราเคยทำมาเลยค่ะ เป็นงานเครือข่ายที่สุดยอดมากนะคะ มดเข้ามาทำธุรกิจอินดีมในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ มดตื่นเต้นตลอดนะคะ ตื่นเต้นตลอด เพราะอะไรคะ เพราะว่ามดนะคะ สร้างรายได้นะคะกับอินดีมได้รับรายได้ทุกสุขนะคะ รายได้ที่ได้รับนะคะ ตอนนี้ก็แซงจากงานประจำที่ทำแล้วนะคะ และเราก็ยังได้ถือเหรียญแอนโคเทน เหรียญอ่า ดิจิตอลนะคะ หลายๆเหรียญที่บริษัทอินดีมนะคะ ได้มอบให้เรานะคะ ฟรีๆเลย ก่อนหน้าเหรียญแอนโคเทนก็เหรียญอะไรคะ ป๊อปคอย เป็นเหรียญของบริษัท อาร์ เอส ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สุดยอดมากเลย ผู้บริหารของเรานะคะ มี connection ที่ ไม่ธรรมดาเลย ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่และไม่ต้องกลัวว่าพี่ๆจะทำไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะคะ เรามีโค้ช มีทีมงาน มีระบบ ของบริษัทนะคะ คอยสอนพี่ๆทุกคนค่ะ จะดีไหมคะ ถ้าเรา ได้เป็นเจ้าของเหรียญในราคาที่ ไม่เยอะเลยนะคะ ราคาหลักหมื่นค่ะ เราได้สินค้าไปกินไปใช้ได้ธุรกิจเป็นของตัวเอง สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ล้านสอง มีงานที่ไหนบ้างคะที่เราจะ เขาจะจ้างเราวันละ สี่หมื่น จริงไหมคะ แล้วเรายังได้เหรียญไปอีกนะคะ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ เหรียญนี้ถ้าในอนาคตนะคะ สามเดือน สี่เดือนมันขึ้นราคาเป็นเหรียญละ สิบ บาท เหรียญละ ยี่สิบ บาท พี่ๆจะมีเงินอยู่ในบัญชีกี่แสนคะ อุ้ยสุดยอดไหมนะคะ รีบเลยนะคะ ถ้าสนใจทักหามดหรือทักหาคนที่แชร์คลิปคลิปนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาศึกษานะคะ ข้อมูลอินดีมนะคะ ให้รู้ลึกรู้จริงค่ะ และพี่ๆจะพูดว่ารู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วนะคะ